เรื่องนี้ส่วนอีกคดีหนึ่งค่ะที่ถ้าเกิดว่าจะพูดถึงคดีนี้เนี่ยต้องย้อนกลับไปตั้งแต่วันที่
อืม
2 กรกฎาคมนะคะก็คือรวมแล้วตอนนี้ก็คือ 1 อาทิตย์พอดีเลยที่สุดแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามจับกุมตัวคนร้ายที่ไปก่อเหตุใช้มีดแทงคอยายตุ๊วัย
ครับ
65 ปีท่านผู้ชมจำกันได้คือคุณยายเนี่ยถูกแทงหลายแผลเลยนะคะทั้งที่อยู่ในคอนโดของตัวเองที่เมืองทองธานีเนี่ยค่ะก็เลยที่สุดเนี่ยจับกุมได้หลังจากที่ผ่านมา
อืม ครับ
1 สัปดาห์เต็มนะคะ คนที่ก่อเหตุนี่หนีไปกบดานที่บ้านของแม่ตัวเองที่เคหะร่มเกล้าค่ะ คดีนี้ย้อนกลับไปตั้งแต่ 2 กรกฎาคมยายตุ๊วัย 65 ปีถูกแทงเข้าที่ใต้คางหลังคอแล้วก็มือขวานะคะหลังจากที่คุณยายเนี่ยตื่นมาเข้าห้องน้ำภายในห้องพักของตัวเองตอน 3:30 แล้วปรากฏว่าเจอคนร้ายเป็นผู้ชายเนี่ยซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำค่ะแล้วก็พุ่งเข้าแทงคุณยายทันทีเคราะห์ดีที่ยายตุ๊มีสติเรียกหลานชายให้ตื่นมาช่วยก็เลยทำให้คนร้ายเนี่ยหลบหนีไปก่อนที่จะปรากฏภาพอีกทีคือคนร้ายเนี่ยตกลงมาจากอาคารลงมาที่กันศาสตร์ร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะก่อนจะวิ่งหลบหนีไปออกไปทางด้านหลังอาคารซึ่งเป็นที่ที่ทิ้งขยะข้างป่ารกตำรวจเนี่ยทราบว่าผู้ก่อเหตุก็คือนายพิเศษศักดิ์อายุ 26 ปีค่ะล่าสุดช่วงเที่ยงที่ผ่านมาตำรวจก็ติดตามจับกุมตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วนะคะไปซ่อนตัวอยู่ที่บ้านแม่อยู่ในเคหะร่มเกล้าซึ่งนายพิเศษศักดิ์เนี่ยก็รับสารภาพบอกว่าตัวเขาเนี่ยติดยาเสพติดต้องการที่จะหาเงินไปซื้อยามาเสพค่ะก็เลยแอบเข้าไปในห้องของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บแต่ว่าคนเจ็บมาซะก่อนด้วยความตกใจก็เลยกระหน่ำแทงคนเจ็บก่อนจะวิ่งหนีไปส่วนสาเหตุที่ตกลงมาจากอาคารเพราะว่าตั้งใจจะฆ่าตัวตายตอนนั้นคือตั้งใจกระโดดลงมาจากชั้น 13 ค่ะแต่ว่าดันตกลงมาอยู่ที่กันศาสตร์ก็เลยรอดมีแค่รอยฟกช้ำจากนั้นก็วิ่งเข้าไปซ่อนตัวในป่าหลังคอนโดนอนซ่อนตัวอยู่ในป่าอยู่2 คืนก็เจ้าตัวบอกว่าตั้งใจนอนรอความตายแต่ก็ไม่ตายนะคะก็เลยลุกขึ้นเดินเท้าเปล่าไปแอบนอนตามอาคารร้างก็ไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินน้ำมีเงินติดตัวอยู่แค่บาทเดียวแล้วก็มีแวะดื่มน้ำตามปั๊มน้ำมันเอาจนเดินเท้าเปล่ามาจนถึงห้องแม่ค่ะ
คิดสั้นครับ
ยังไงนะ
คิดสั้นครับ
ฆ่าตัวตาย
ตัวตาย
เหรอ
ครับ
โดดจากชั้นไหนครับ
13ครับปีนเข้าไปแล้วก็เข้าไปในป่าครับ
นอนอยู่ในป่า
นอนอยู่ในป่า
จอมหล่อไปอยู่ในป่าประมาณ 2 วัน
2 วันกว่ากับ3 วันครับ
2 วันครับ
เหรอ
แต่เราหาไม่เจอ
ไอ้หน้ากล้องหาไม่เจอแล้วยุงไม่กัดเหรอ
เราหาไม่เจอ
กัดขาลายหมดเลย
กัดครับกลางคืนก็นอนลูกตบกลางวันก็นอนอาศัยนอนตอนกลางวันครับผมนอนในป่าคือแบบผมตรอมใจแล้วอ่ะคือแบบว่าผมตรอมใจที่จะตายแล้วอะไรประมาณเนี้ยครับ
สำนึกผิด
ครับสำนึกผิด
สำนึกผิด
ซ่อนอยู่2 คืน
อืมครับ
รอความตายแต่ไม่ตายเจ้าตัวบอกแบบนี้นะคะในขณะที่แม่ของผู้ต้องหาบอกว่าเสียใจที่ลูกชายไปก่อเหตุพยายามที่จะตามหาแล้วก็ติดตามข่าวตลอดแต่ว่าก็เงียบนะคะคุณแม่บอกว่าพยายามที่จะได้แต่ภาวนาขอให้ลูกเนี่ยมีชีวิตรอดกลับมาทันทีที่เห็นหน้าลูกชายมาหาที่ห้องเนี่ยคุณแม่บอกดีใจนะคะดีใจมากก่อนที่สุดท้ายก็ต้องแจ้งตำรวจเพราะว่าลูกชายก็ทำผิดก็ต้องรับโทษตามกฎหมายแค่เสียใจถ้าเกิดว่าลูกติดต่อมาตั้งแต่ก่อนที่จะลงมือบอกว่าเดือดร้อนแม่ก็พร้อมช่วยจะได้ไม่ได้ไปก่อเหตุแบบนี้กับใครค่ะ
แม่ก็ตามหานะพอได้ข่าวแล้วก็ตามนั่งเฝ้ารถคือไม่ทำอะไรเลยนั่งเฝ้าโทรศัพท์อย่างเดียวโทรทุกคนเท่าที่รู้จัก ก็เลยไม่ได้ติดต่อเขานานไงก็เลยไม่รู้จะไปติดต่อเพื่อนเขาตรงไหนโทรหาแต่ญาติญาติตามหาช่วยตามหาหลานให้หน่อยแม่ก็บอกว่า ถ้าผิดพลาดแล้วเราก็รับ เอารับ เกิดแล้วแม่ก็เลยบอกแม่ขออย่างเดียวขอชีวิต จะเกิดอะไรขึ้นก็ช่างรับเอาเลยลูกรับเพราะเราทำเอง
เบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อหาชิงทรัพย์ในเวลากลางคืนและบุกรุกในเคหสถานในขณะที่อาการของคุณยายตุ๊คนที่ถูกแทงนี่ตอนนี้ดีขึ้นมากแล้วนะคะแต่ว่าคุณยายก็ยังกังวลเรื่องของความปลอดภัยอยู่นะคะน่าจะ
ครับ
คุณยายน่าจะหลอนนะคือมันเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในห้องน้ำซึ่งอยู่ในห้องพักของตัวเองด้วย
อืม ครับ